ดนตรีบรรเลงเบาๆคลอเคลียทะเลลึก สีครามซ่อนความลับอันน่าทึ่งมากมาย หนึ่งในนั้นคือสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ที่ปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ปลาปักกระเป้า สัตว์น้ำรูปร่างคล้ายลูกบอลพองลม มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในด้านความน่ารัก และความอันตรายที่ซ่อนไว้ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูไร้พิษภัย เจ้าปลาตัวกลมนี้อาศัยอยู่ทั่วโลก ทั้งในเขตอบอุ่นและเขตร้อนทั้งในน้ำเค็มและน้ำกร่อยพบได้ตามแนวปะการังปากแม่น้ำ หรือแม้กระทั่งในน้ำจืดบางแห่งรูปร่างที่ดูอ้วนกลมของมันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่แต่อย่างใด ปลาปักกระเป้ามีความสามารถในการว่ายน้ำที่คล่องแคล่ว สามารถเปลี่ยนทิศทางได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถพองตัวให้กลมเหมือนลูกบอลได้อีกด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ปลาปักกระเป้าโดดเด่น และเป็นที่รู้จักกันดีก็คือ พิษร้ายแรงที่ซ่อนอยู่ภายในตัวของมัน พิษชนิดนี้มีชื่อว่า เตโตรโดสออกอซออินอ เตโทรโดท็อกซิน หรือ ที ที เอ็กซ์ เป็นพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท ทำให้กล้ามเนื้อเป็นอัมพาต และอาจถึงแก่ชีวิตได้ หากได้รับในปริมาณมาก พิษร้ายแรงนี้ไม่ได้มีอยู่ทั่วทั้งตัวปลา แต่จะกระจุกตัวอยู่ในอวัยวะภายในบางส่วน เช่น ตับรังไข่และผิวหนัง ซึ่งเป็นกลไกการป้องกันตัวตามธรรมชาติ เมื่อถูกคุกคามหรือรู้สึกถึงอันตราย ปลาปักกระเป้าจะพองตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ร่างกายมีขนาดใหญ่ขึ้น และหนามแหลมคมที่ซ่อนอยู่บนผิวหนัง ก็จะตั้งชันขึ้น เพื่อข่มขู่ศัตรู การพองตัวของปลาปักกระเป้าเป็นกลไกที่น่าทึ่ง เมื่อถูกคุกคาม ปลาจะกลืนน้ำ หรืออากาศเข้าไปในกระเพาะอาหารที่มีความยืดหยุ่นสูง ทำให้ร่างกายขยายใหญ่ขึ้นจนมีรูปร่างกลมเหมือนลูกบอล วิธีนี้ช่วยให้ปลาปักกระเป้าดูน่าเกรงขามขึ้น และยังทำให้ศัตรูไม่สามารถจับหรือกลืนกินได้ง่ายนอกจากพิษร้ายแรงและความสามารถในการพองตัวแล้ว ปลาปักกระเป้ายังมีลักษณะเด่นอื่นๆอีกมากมาย เช่นฟันที่แข็งแรงคล้ายปากนกแก้ว ซึ่งใช้สำหรับขบกัด และกินอาหารที่มีเปลือกแข็งเช่น หอยและปูดวงตาที่กลมโตและสามารถมองเห็นได้รอบทิศทาง ทำให้ปลาปักกระเป้าสามารถตรวจจับอันตรายได้จากทุกทิศทาง ถึงแม้ว่าปลาปักกระเป้าจะเป็นสัตว์มีพิษ แต่ในบางวัฒนธรรมกลับถือว่าเป็นอาหารอันโอชะโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเรียกว่าฟุกุฟูกู การปรุงปลาปักกระเป้าเป็นอาหาร ต้องใช้เชฟที่มีความชำนาญและได้รับใบอนุญาตเท่านั้น เพราะต้องสามารถแล่เนื้อปลาได้อย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้ส่วนที่มีพิษปนเปื้อนเนื้อส่วนที่รับประทานได้ การรับประทานปลาปักกระเป้าที่มีการปรุงอย่างถูกต้อง จะทำให้ได้รับรสชาติที่อร่อย และสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่บ้าง เพราะถึงแม้ว่าเชฟจะมีความชำนาญเพียงใด ก็อาจมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ซึ่งอาจนำไปสู่การได้รับพิษ และเป็นอันตรายถึงชีวิต ความเสี่ยงที่มาพร้อมกับความอร่อย ทำให้ปลาปักกระเป้ากลายเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมในกลุ่มนักชิมที่ชื่นชอบความท้าทาย และประสบการณ์แปลกใหม่ แต่ก็มีผู้คนจำนวนมากที่เลือกที่จะหลีกเลี่ยงการรับประทานปลาปักกระเป้า เพราะไม่ต้องการเสี่ยงกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้น ปลาปักกระเป้าไม่ได้มีเพียงชนิดเดียว แต่มีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็มีลักษณะและถิ่นที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันไป บางชนิดมีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ ในขณะที่บางชนิดอาจมีขนาดใหญ่เกือบหนึ่งเมตร บางชนิดมีสีสันสดใส ในขณะที่บางชนิดมีสีสันที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ปลาปักกระเป้าบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำทะเลลึก ในขณะที่บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำตื้นใกล้ชายฝั่ง ปลาปักกระเป้าบางชนิดกินพืชเป็นอาหาร ในขณะที่บางชนิดกินสัตว์เป็นอาหาร ความหลากหลายของสายพันธุ์ปลาปักกระเป้า แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของสัตว์ชนิดนี้ ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ในโลกของปลาปักกระเป้ายังมีความลับและเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายที่รอการค้นพบ คลิปวิดีโอนี้ จะพาคุณไปสำรวจโลกของปลาปักกระเป้า ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเพื่อทำความเข้าใจถึงความน่าทึ่ง และความอันตรายที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูไร้พิษภัยของมัน ดนตรีบรรเลงเบาๆคลอเคลีย คลิปวิดีโอนี้จะพาคุณไปเจาะลึกถึงกลไกการป้องกันตัวที่น่าทึ่งของปลาปักกระเป้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกมันแตกต่างจากปลาชนิดอื่นๆอย่างสิ้นเชิง เมื่อถูกคุกคามหรือรู้สึกไม่ปลอดภัย ปลาปักกระเป้าจะสูบน้ำหรืออากาศเข้าไปในกระเพาะอาหารที่ยืดหยุ่นได้ ทำให้ร่างกายพองตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว จนมีลักษณะคล้ายลูกบอลหนามขนาดที่ใหญ่ขึ้นนี้ ทำให้ผู้ล่าส่วนใหญ่ลังเลที่จะโจมตี เพราะยากต่อการกลืนกิน และยังทำให้พวกมันดูน่ากลัวมากขึ้นอีกด้วย นอกจากขนาดตัวที่เปลี่ยนไปแล้ว ผิวหนังของปลาปักกระเป้าบางชนิด ยังมีหนามแหลมคมซ่อนอยู่ เมื่อพองตัวขึ้นหนามเหล่านี้ก็จะตั้งชันขึ้น ทำให้ผู้ล่าได้รับประสบการณ์ที่ไม่น่าพึงประสงค์ หากพยายามที่จะกัดกินพวกมัน กลไกการป้องกันตัวนี้มีประสิทธิภาพอย่างมาก และช่วยให้ปลาปักกระเป้ารอดพ้นจากอันตรายมานักต่อนัก แต่ถึงกระนั้นกลไกการพองตัวนี้ก็มีข้อเสียเช่นกัน การพองตัวแต่ละครั้งต้องใช้พลังงานจำนวนมาก และทำให้ปลาปักกระเป้าเคลื่อนที่ได้ช้าลงในระยะเวลาหนึ่ง หลังจากพองตัวแล้ว พวกมันต้องใช้เวลาในการขับน้ำ หรืออากาศออกจากกระเพาะอาหาร และกลับคืนสู่สภาพเดิมในช่วงเวลานี้ ปลาปักกระเป้าจะอ่อนแอ และเสี่ยงต่อการถูกโจมตีได้ง่ายยิ่งขึ้น แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ปลาปักกระเป้าเป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือ พิษร้ายแรงที่พวกมันมีอยู่พิษชนิดนี้ มีชื่อว่า เตโตรโดสออกซออินอเตโทรโดท็อกซิน หรือ ที ที เอ็กซ์ ซึ่งเป็นสารพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทอย่างรุนแรง พบได้ในอวัยวะภายในของปลาปักกระเป้าหลายชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตับรังไข่และผิวหนัง พิษเตโตรโดสออกซออินอจะเข้าไปขัดขวางการทำงานของช่องโซเดียมในเซลล์ประสาท ทำให้ระบบประสาทไม่สามารถส่งสัญญาณได้อย่างถูกต้อง นำไปสู่อาการชาอัมพาตและอาจถึงแก่ชีวิตได้ ความรุนแรงของพิษเตโตรโดสออกซออินอนั้นสูงมาก เพียงแค่ปริมาณเล็กน้อยก็สามารถฆ่าคนได้ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง อาการเริ่มแรกที่เกิดขึ้นคืออาการชาบริเวณปากและลิ้นตามมาด้วยอาการคลื่นไส้ อาเจียนปวดศีรษะ และกล้ามเนื้ออ่อนแรง เมื่อพิษเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลาง ผู้ป่วยจะเริ่มมีปัญหาในการหายใจ และการควบคุมการเคลื่อนไหวในที่สุด กล้ามเนื้อที่ใช้ในการหายใจก็จะหยุดทำงาน นำไปสู่การเสียชีวิตในที่สุด สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ปลาปักกระเป้าไม่ได้สร้างพิษเตโตรโดตอกซอินอขึ้นมาเอง แต่พวกมันได้รับพิษนี้มาจากการกินแบคทีเรียบางชนิดที่อาศัยอยู่ในอาหารของพวกมัน แบคทีเรียเหล่านี้ผลิตพิษเตโตรโดตอกซอินอ และเมื่อปลาปักกระเป้ากินพวกมันเข้าไป พิษก็จะสะสมอยู่ในอวัยวะต่างๆของปลาปักกระเป้า นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจว่าทำไมปลาปักกระเป้าถึงไม่ได้รับผลกระทบจากพิษนี้ แต่คาดว่าพวกมันมีกลไกบางอย่างที่ช่วยป้องกันตัวเองจากพิษเตโตรโดตอกซอินอ การบริโภคปลาปักกระเป้าจึงเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญ และความระมัดระวังอย่างสูงในการปรุงอาหาร เชฟที่ได้รับอนุญาตจะต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างละเอียดเกี่ยวกับกายวิภาคของปลาปักกระเป้า และวิธีการกำจัดอวัยวะที่มีพิษออกไปอย่างถูกต้อง แม้แต่เชฟที่มีประสบการณ์ก็ยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงอยู่เสมอ และมีรายงานการเกิดพิษจากการบริโภคปลาปักกระเป้าอยู่เป็นระยะระยะในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศที่การบริโภคปลาปักกระเป้าเป็นที่นิยม เชฟจะต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มงวด และได้รับใบอนุญาตพิเศษก่อนที่จะสามารถปรุงอาหารจากปลาปักกระเป้าได้ กระบวนการฝึกอบรมนี้ใช้เวลาหลายปี และรวมถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับพิษเตโตรโดตอกซอินอ วิธีการกำจัดอวัยวะที่มีพิษอย่างปลอดภัย และวิธีการเตรียมปลาปักกระเป้าให้ถูกต้องตามกฎหมาย เชฟจะต้องแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของตนผ่านการสอบทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ แม้ว่าการบริโภคปลาปักกระเป้าจะมีความเสี่ยง แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่เต็มใจที่จะลิ้มลองรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน เนื้อปลาปักกระเป้ามีรสชาติที่ละเอียดอ่อน และมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวล หลายคนบอกว่ามันมีรสชาติคล้ายกับเนื้อไก่ แต่มีความซับซ้อนกว่าเล็กน้อย นอกจากรสชาติแล้ว การรับประทานปลาปักกระเป้ายังถือเป็นประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย คลิปวิดีโอนี้ จะพาคุณไปสำรวจแง่มุมอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับปลาปักกระเป้า นอกเหนือจากเรื่องของพิษและการบริโภคแล้ว ปลาปักกระเป้ายังมีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเลอีกด้วย พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหาร และมีบทบาทในการควบคุมประชากรสัตว์ทะเลขนาดเล็ก นอกจากนี้ ปลาปักกระเป้าบางชนิดยังมีความสามารถในการสร้างรังที่สวยงาม และซับซ้อนบนพื้นทรายเพื่อใช้ในการวางไข่ รังเหล่านี้มีลักษณะคล้ายกับงานศิลปะ และเป็นที่ชื่นชมของนักดำน้ำและนักชีววิทยาทางทะเล การศึกษาปลาปักกระเป้ายังเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์อีกด้วย นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาพิษเตโตรโดสออกซอินอ เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาเป็นยาแก้ปวด และยารักษาโรคอื่นๆ นอกจากนี้ นักวิจัยยังสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับกลไกที่ทำให้ปลาปักกระเป้าสามารถต้านทานพิษของตัวเองได้ ความรู้ที่ได้จากปลาปักกระเป้า อาจนำไปสู่การพัฒนาวิธีการรักษาผู้ป่วยที่ได้รับพิษจากสารพิษอื่นๆได้ อย่างไรก็ตามปลาปักกระเป้าก็กำลังเผชิญกับภัยคุกคาม จากกิจกรรมของมนุษย์ การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย การประมงเกินขนาดและมลพิษทางทะเลล้วน ส่งผลกระทบต่อประชากร ปลาปักกระเป้าทั่วโลก การอนุรักษ์ปลาปักกระเป้า และระบบนิเวศที่พวกมันอาศัยอยู่จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าสัตว์ที่น่าทึ่งเหล่านี้จะยังคงอยู่ต่อไปในอนาคต คลิปวิดีโอนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับปลาปักกระเป้า และกระตุ้นให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ทะเลชนิดนี้ ปลาปักกระเป้าไม่ได้เป็นเพียงแค่ปลาที่มีพิษ แต่เป็นสัตว์ที่มีความน่าทึ่ง และมีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเล การเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกมันจะช่วยให้เราเข้าใจโลกธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น นอกเหนือจากเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ และการแพทย์แล้ว ปลาปักกระเป้ายังมีความสำคัญทางวัฒนธรรมในหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งปลาปักกระเป้าหรือที่รู้จักกันในชื่อฟุกุถือเป็นอาหารอันโอชะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยง เพราะหากปรุงไม่ถูกวิธีพิษของปลาปักกระเป้าอาจถึงแก่ชีวิตได้ เชฟที่ได้รับอนุญาตให้ปรุงปลาปักกระเป้า ต้องผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มงวด และต้องมีใบอนุญาตเฉพาะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าพวกเขาจะสามารถกำจัดส่วนที่เป็นพิษของปลาได้อย่างปลอดภัย แต่ถึงกระนั้น การรับประทานปลาปักกระเป้าก็ยังคงเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบอาหารรสเลิศ ความเชื่อที่ว่าลิ้นของเชฟที่ปรุงปลาปักกระเป้าเป็นประจำ จะชาจากพิษเล็กน้อยที่หลงเหลืออยู่ เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมา แต่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดมายืนยันได้ อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเสน่ห์ และเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับปลาปักกระเป้าในวัฒนธรรมญี่ปุ่น ปลาปักกระเป้ายังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความโชคดี เนื่องจากปลาชนิดนี้สามารถพองตัวเพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรูได้ ภาพวาดและรูปปั้นปลาปักกระเป้าจึงมักถูกนำมาใช้เป็นเครื่องราง หรือของตกแต่งบ้านนอกเหนือจากญี่ปุ่นแล้ว ปลาปักกระเป้ายังเป็นที่นิยมในประเทศอื่นๆในเอเชียเช่นเกาหลีและจีน ซึ่งมีการนำมาปรุงเป็นอาหารหลากหลายเมนู แต่การเตรียมอาหารจากปลาปักกระเป้าก็ยังคงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากพิษ ถึงแม้ว่าปลาปักกระเป้าจะเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของพิษร้าย แต่ก็ยังมีปลาปักกระเป้าบางสายพันธุ์ที่ไม่มีพิษ หรือมีพิษในปริมาณที่น้อยมาก ปลาปักกระเป้าเหล่านี้มักถูกเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงในตู้ปลา และเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่รักการเลี้ยงปลาสวยงาม ปลาปักกระเป้าแคระ ดี ดับเบิลยู Pufferfish เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมในการเลี้ยง เพราะมีขนาดเล็กน่ารักและเลี้ยงง่าย พวกมันมีสีสันสดใส และมีพฤติกรรมที่น่าสนใจ ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของนักเลี้ยงปลา แต่ไม่ว่าจะเป็นปลาปักกระเป้าที่มีพิษ หรือไม่มีพิษสิ่งสำคัญ คือต้องศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับปลาชนิดนั้นๆ อย่างละเอียดก่อนที่จะนำมาเลี้ยง เพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถดูแลพวกมันได้อย่างเหมาะสม และปลอดภัย ปลาปักกระเป้าไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ทะเลที่น่าสนใจเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวบ่งชี้ถึงสุขภาพของระบบนิเวศทางทะเลอีกด้วย การเปลี่ยนแปลงของประชากรปลาปักกระเป้า หรือการพบปลาปักกระเป้าในพื้นที่ที่ไม่เคยพบมาก่อน อาจเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในทะเล เช่น มลพิษ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือการรุกรานของชนิดพันธุ์ต่างถิ่น การศึกษาปลาปักกระเป้าจึงมีความสำคัญไม่เพียงแต่ในด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์เท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลอีกด้วย การทำความเข้าใจถึงบทบาทของปลาปักกระเป้าในระบบนิเวศ จะช่วยให้เราสามารถวางแผนการจัดการทรัพยากรทางทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ปลาปักกระเป้าแต่ละสายพันธุ์ก็มีบทบาทที่แตกต่างกันออกไปในระบบนิเวศ บางสายพันธุ์เป็นผู้ล่าที่สำคัญ ช่วยควบคุมประชากรของสัตว์ทะเลขนาดเล็ก ในขณะที่บางสายพันธุ์เป็นเหยื่อของสัตว์ทะเลขนาดใหญ่กว่า ปลาปักกระเป้าจึงเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารที่ซับซ้อน และมีความสำคัญต่อความสมดุลของระบบนิเวศ การอนุรักษ์ปลาปักกระเป้าจึงไม่ใช่แค่การปกป้องสัตว์ชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการปกป้องระบบนิเวศทางทะเลทั้งหมด การลดมลพิษทางทะเลการควบคุมการประมง และการฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาปักกระเป้า ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ปลาปักกระเป้าและสัตว์ทะเลอื่นๆ สามารถอยู่รอดได้ต่อไป ในปัจจุบันมีองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนที่กำลังทำงานเพื่ออนุรักษ์ปลาปักกระเป้าและระบบนิเวศทางทะเล พวกเขาทำการวิจัย ศึกษาพฤติกรรมของปลาปักกระเป้า รณรงค์ให้ความรู้แก่ประชาชน และสนับสนุนการดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ การมีส่วนร่วมของประชาชนก็เป็นสิ่งสำคัญในการอนุรักษ์ปลาปักกระเป้า การลดการใช้พลาสติก การเลือกซื้ออาหารทะเลที่มาจากแหล่งที่ยั่งยืน และการสนับสนุนองค์กรที่ทำงานด้านการอนุรักษ์ ล้วนเป็นวิธีที่เราสามารถช่วยปกป้องปลาปักกระเป้า และระบบนิเวศทางทะเลได้ นอกจากนี้ การเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับปลาปักกระเป้า และสัตว์ทะเลอื่นๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญ การมีความรู้ความเข้าใจ จะช่วยให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ และสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมทางทะเล คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ความรู้ และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของปลาปักกระเป้าและระบบนิเวศทางทะเล การอนุรักษ์ปลาปักกระเป้าไม่ใช่แค่หน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์ หรือนักอนุรักษ์เท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนมาร่วมกันดูแลรักษาทะเล และสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในทะเล เพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาสชื่นชมความงามและความหลากหลายของโลกใต้ทะเลต่อไปในอนาคต ปลาปักกระเป้าเป็นสัตว์ที่มีความพิเศษ และมีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเล การเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกมัน จะช่วยให้เราเข้าใจโลกธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น และตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และนี่คือทั้งหมดที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับปลาปักกระเป้า สัตว์ทะเลน้อยใหญ่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ หวังว่าข้อมูลต่างๆ ที่นำเสนอในคลิปวิดีโอนี้จะจุดประกายความสนใจใคร่รู้ และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของพวกมันที่มีต่อระบบนิเวศทางทะเล ปลาปักกระเป้า มิได้เป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง แต่ยังเป็นตัวบ่งชี้ถึงสุขภาพของท้องทะเล การกระทำเล็กๆน้อยๆ ของเราในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้พลาสติก การเลือกบริโภคอาหารทะเลอย่างมีความรับผิดชอบ หรือการสนับสนุนองค์กรอนุรักษ์ ล้วนมีส่วนช่วยในการปกป้องพวกมัน และผืนทะเลที่พวกมันอาศัยอยู่ การอนุรักษ์ปลาปักกระเป้าไม่ได้เป็นเพียงภารกิจของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความรับผิดชอบร่วมกันของมนุษยชาติ เพื่อให้ปลาปักกระเป้าและสิ่งมีชีวิตอื่นๆในทะเล ยังคงดำรงอยู่ต่อไปส่งต่อความงดงาม และความหลากหลายทางชีวภาพให้กับคนรุ่นหลัง คลิปวิดีโอนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาใส่ใจ และร่วมมือกันดูแลรักษาระบบนิเวศทางทะเล เพื่อให้ท้องทะเลของเรายังคงอุดมสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยชีวิตชีวาตลอดไปสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าความรู้และแรงบันดาลใจที่ได้รับ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพื่อโลกและท้องทะเลของเรา ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย